I don't really think I'm like Enid at all, to be honest. Goodness, what do I have in common with her? I've grown into myself a bit more recently. I'm a bit more confident, I'll say that. But I don't dress like that.
อันนี้ก็เป็นน้องเอมม่านะคะ เป็นนักแสดงชื่อดังจากซีรีส์เรื่อง Wednesday นะ น้องเขาดังจากเรื่องนี้เลยนะคะ แสดงเป็น Enid นะ น้องก็พูดว่า I don't really think I'm like Enid at all, to be honest นะคะ ประโยคแรกคือฉันไม่คิดว่าฉันจะเหมือน Enid นะ I am like จะแปลว่าฉันเหมือน ไม่ได้แปลว่าฉันชอบ เพราะว่า like อยู่ข้างหลัง verb to be คือ am เนาะนะคะ ฉันไม่คิดว่าฉันเหมือน Enid สักนิดเลยนะ to be honest พูดตรงๆวงกลมให้แล้ว to be honest นะคะ แปลว่าพูดตรงๆนะคะ Goodness, what do I have in common with her? ขีดเส้นใต้ตรงวลีหรือสำนวนที่ว่า have in common with someone ไปดูว่าแปลว่าอะไร อันนี้เป็นสำนวนที่ใช้บ่อยมากๆๆๆๆคือแบบคือได้ยินมาแบบไม่ต่ำกว่า 50 ครั้งแล้วกันอะเพราะเป็นคนดูคลิปอะไรพวกนี้ดูหนังอะไรเยอะนะคะนะมันอยากให้ทุกคนนำไปใช้ให้เป็นนะ have in common with someone นะคะ เป็นสำนวนที่แปลว่ามีอะไรที่เหมือนเหมือนกันนะแชร์เรื่องที่น่าสนใจ เรื่องที่เราสนใจมีประสบการณ์ที่คล้ายๆกันมี characteristics ก็คือแบบว่าบุคลิกอะไรต่างๆ ที่เหมือนเหมือนกันนะคะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราพูดว่า we have something in common เนี่ยหมายถึงว่าเรามีอะไรที่เหมือนเหมือนกัน คล้ายๆกันนั่นเองก็จะมีตัวอย่าง 2 ประโยคให้ดูอ่ะลองอ่านกันเองดูนะคะ ลองแปลดูซิว่าแปลได้ไหม